สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถาม ที่ว่าเขาอยากให้เรื่องระหว่างคุณกับเขาจบลงจริงๆ ใช่ไหม คือไม่อยากให้มีภาคต่อแล้วใช่ไหม คืออยากจบจริงๆ ใช่หรือเปล่านะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดมาจากสาเหตุที่เขาบอกเลิกหรืออยู่ดีๆเขาเงียบหรืออะไรเงี้ย คือเรามาลองดูไพ่กันนะคะ ว่าเขาอยากจบจริงๆ ใช่ไหม เรามาลองดูกันเนาะ ก็เป็น pick a card ฉบับสั้นนะคะ กองที่1จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอนะคะ ก็คือใบนี้ 1 2 3 4 เลือกได้เลยนะคะ ติ๊กตอก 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 <laughs> เริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่1หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ดูสิ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนกรกฎพิจิกนะคะ กุมเมถุน แล้วก็ตุลนะคะ ถามว่าตัวเขาอยากจะให้เรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจบจริงๆเลยไหม ตามไพ่นะ เขาอยากให้มันจบ เพราะไม่อยากให้คุณทรมานอีกแล้ว ไม่อยากให้ตัวเขาเองอะต้องมาเสียใจหรือว่าทรมานอีกแล้วเหมือนกัน ไม่อยากให้คำพูดระหว่างคุณกับเขาอะมันต้องทำร้ายจิตใจทำร้ายน้ำใจกันอีก บางทีการเลิกหรือว่าจบกันไปตอนเนี้ยมันอาจจะดีกว่ายื้อกันต่อไปแล้วทำร้ายจิตใจกันไปมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมจนไม่เหลือแม้กระทั่งความทรงจำดีๆอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้มันถึงวันนั้นอะวันที่แบบมองหน้ากันไม่ติดอีกเลย วันที่ต้องบล็อกกันไปอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าหยุดแค่นี้ดีกว่า พอแค่นี้ดีกว่าดีกว่าที่จะยื้อจะฝืนกันต่อไปนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะโอเคไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่2ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภกันมังกรหรือเมษธนูนะคะ จริงๆสิงห์ด้วยก็ได้นะคะถามว่าตัวเขาอยากให้จบจริงๆไหมเรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยตามไพ่คือโนไม่ได้อยากให้จบจริงๆนะคะ ก็เล่นๆพูดไปอย่างนั้นแหละนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อกลับมาทักกลับมาอยู่ดีนะคะ ไม่ได้จะหายไปจากชีวิตคุณเลยนะคะ รอได้เลยนะคะ 1 ชั่วโมง 1 วัน 1 สัปดาห์ไม่เกินเดือน1นะคะ หรือช่วงแบบประมาณสิงหากันยาอะไรเงี้ยไม่เกินนี้นะคะ ยังไงก็กลับมาแน่นอนนะคะ เขายังไม่ได้อยากให้เรื่องนี้มันจบจริงๆนะคะก็ไม่ได้ตั้งใจจะหายไปอะไรจากชีวิตคุณหรอกนะคะ ก็ยังวนเวียนอยู่แถวนี้แหละนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 3 หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่ 3 เนาะ ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนูหรือ พิจิกนะคะ เมษสิงห์ธนูพิจิก ถามว่า เขาอยากให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจบจริงๆใช่ไหม ไม่อยากให้มีภาคต่อแล้วใช่ไหม คำตอบคือใช่นะคะ ให้คือการเงียบของเขาหรือการบอกเลิกของเขาเนี่ยมันชัดเจนแล้วนะคะ เขาไม่อยากให้คุณพยายามทักมาอีก ไม่อยากให้คุณต้องรอเขาหรืออะไรอีก เพราะว่าเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันไปต่อไม่ได้แล้ว ให้มันจบแค่นี้เถอะอะไรเงี้ย passion หรือว่าความรักอ่ะ มันเคยมีเมื่อในอดีตที่ผ่านมา แต่ตอนเนี้ย มันไม่มีแล้ว ไม่ได้มีความสนใจ ไม่ได้มี passion หรือว่า รู้สึกว่าการงอนง้อกันหรืออะไรเงี้ย มันควรจะหยุด มันควรจะพอได้แล้ว วนๆซ้ำเดิมๆ เขารู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ มันเบื่อแล้วก็ มันไปต่อกันไม่ได้แล้วอะค่ะ แล้วเขาก็ไม่อยากจะวนลูปเนี้ยต่ออีกแล้วด้วย แล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณมาจมปลักกับเขาหรือมาวนลูปอะไรกับเขาอีกแล้วนะคะ ต่างคนต่างเดินหน้าไปดีกว่า อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เขาอยากให้เรื่องนี้มันจบนะคะ ตามไพ่เนาะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายกองที่ 4 นะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ไหนดูซิตัวคุณหรือเขาเนาะอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างชาติหรือออนไลน์ก็ได้นะคะ มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมถุนตุลนะคะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นมังกรกัน ธนูนะคะ โอเค ถามว่าเขาอยากให้จบจริงๆใช่ไหมเรื่องระหว่างคุณกับเขาหรือจะมีภาคต่อตามไพ่เนี่ยยังไงก็ไม่จบนะคะ ยังมีภาคต่อแน่นอน แต่ภาคต่อนี้ไม่ใช่การเป็นภาคต่อที่ชัดเจนอะไร กลับมาก็จะติดๆดับๆเหมือนเดิมนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบ on off off ทักมาคุยดีแป๊บนึงอ่ะหายไป เพราะอะไร เพราะเขามีคนหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ ก็เหมือนกับคุย 2-3 คนอะไรเงี้ย หรือว่า third party รักสามเศร้านะคะ คุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขา หรือตัวคุณเองก็มีคนคุยคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันอะไรเงี้ย คือยังไงเรื่องเนี้ยก็ยังไม่จบนะคะ ก็ยังจะวนคุยกันติดต่อกันทักไปทักมาหรือโทรหาอะไรเงี้ยค่ะ อยู่แบบนี้แหละ หรือบางทีก็ผ่านโลกออนไลน์อะเนาะประมาณนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยยังไม่จบจริงๆนะคะ มีภาคต่อแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็ยังไม่อยากให้จบด้วยนะคะ เขายังมองว่าคุณเป็นหนึ่ง ในคนที่น่าสนใจหรือเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดทิ้งออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเงียบไปก็คือสนใจอีกคนหนึ่งอยู่แค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็กลับมานะคะ ไม่ได้หายไปแบบ จริงจังหรอก เดี๋ยวก็กลับมานะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ